สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูก็จะพูดถึงเรื่องของการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ สูตรการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เกิดจากความกว้าง คูณความยาว แล้วก็คูณความสูงนะคะ อย่างไรเรามาดูนะคะ2เซนติเมตรเนี่ยจะเป็นความกว้างนะคะ5เซนติเมตรตรงนี้จะเป็นความยาว และ3เซนติเมตรก็จะเป็นความสูงนะคะ หน่วยของปริมาตรนะคะ มันจะขึ้นต้นด้วยคำว่า ลูกบาศก์นะคะ แล้วก็ตามด้วยถ้าหน่วยตรงนี้เป็นเซนติเมตร ก็จะกลายเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ถ้าที่สีน้ำเงินที่ครูขีดเป็นนิ้ว ก็จะเป็นลูกบาศก์นิ้ว ถ้าสีน้ำเงินนี้เป็นเมตร ก็จะเป็นลูกบาศก์เมตรนะคะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่ครูจะยกต่อไปนี้นะคะ คือตัวอย่างที่อยู่ในข้อที่ 1 หน้า 105 ในแบบฝึกหัดชั้นป .5 ของนักเรียนนะคะ อันดับแรกก่อนที่เราจะหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ย อันดับแรกเลยนักเรียนจะต้องเขียนสูตรก่อนค่ะ ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก เท่ากับความกว้างคูณความยาวและความสูงนะคะ ก็จะกลายเป็นเท่ากับ กว้างเท่าไหร่คะ ถูกต้องค่ะ 10 ยาวเท่าไหร่คะ5เอ้ยโทษทีค่ะ8นะคะ สูงเท่าไหร่คะ4ถูกต้องค่ะ อย่าลืมนะคะว่าหน่วยของมันต้องเป็นอะไรนะคะ ต้องขึ้นต้นด้วยคำว่า ลูกบาศก์ ตรงนี้เป็นเซนติเมตรก็จะเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร ก็จะกลายเป็น 10คูณ8ได้ 80 80คูณ4ได้ 32 ได้เป็น 320 320 เท่าไหร่คะ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างข้อที่ 2 กันค่ะ ตัวอย่างที่ 2 ก็คือเป็นโจทย์ในข้อ 2 หน้า 105 ในแบบฝึกหัดวิชาคณิตศาสตร์ชั้นป .5 ของนักเรียนนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ ก็จะกลายเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ถ้าเขาให้เราหาปริมาตรหรือหาอะไรต่างๆ เราต้องเขียนสูตรออกมาก่อน ก็จะกลายเป็น ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับความกว้าง คูณความยาวและความสูง ก็จะเป็นเท่ากับ อันนี้กว้างเท่าไหร่คะ กว้าง ถูกต้องค่ะ 7 ยาวเท่าไหร่คะ ยาว 15 สูงเท่าไหร่คะ 3 เซนติเมตร หน่วยของมันต้องเป็น โทษทีค่ะ ลูก บาศก์เซนติเมตรนะคะ ก็จะกลายเป็น เราเอา 7 คูณ 15 คูณ 3 นักเรียนสามารถไปทดในเศษกระดาษได้ ก็จะกลายเป็น 315 ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในเรื่องของปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ เวลานักเรียนไปเจอโจทย์เนี่ยสิ่งแรกที่นักเรียนต้องเขียนคือ เขียนสูตรออกมาก่อนนะคะ ว่าสูตรของการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเป็นอย่างไร หลังจากนั้นก็เติมตัวเลขตามนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ปริมาตรต้องขึ้นต้นด้วยคำว่าลูกบาศก์ จะตามด้วยลูกบาศก์เซนติเมตร ลูกบาศก์เมตร หรือลูกบาศก์นิ้วแล้วแต่โจทย์นะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ